เรียนพี่น้องประชาชนและเรียนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับผมมายืนอยู่ตรงนี้เพื่อถแถลงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นต่อตัวผมและครอบครัวนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งผมเชื่อว่าเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้น โดยมีสาเหตุมาจากการปฏิบัติหน้าที่ของผมในฐานะเป็นผู้แทนราษฎรเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่26พฤษภาคมนะครับ2564ผมได้รับการแจ้งจากพนักงานประจำอาคารที่ผมได้พักอาศัยอยู่ว่าเมื่อเวลาประมาณ12นา25นาทีมีชายไม่ทราบชื่อจำนวน2คน ขับรถยนต์ี่ห้อโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีบรอนทะเบียนชกออเช์เอปอป3978กรุงเทพมหานครเข้ามาและพยายามขอให้พนักงานดังกล่าวได้เปิดประตูอาคารให้พวกเขาสามารถเข้ามาอย่างห้องพักของผมได้บุคคลดังกล่าวนะครับได้อ้างว่าตัวเองเป็นเพื่อนของภรรยาผมพร้อมกันนั้นก็ได้แสดงรูปถ่าย ซึ่งเป็นรูปที่ปกติแล้วเราจะใช้รูปดังกล่าวในการติดต่อกับราชการซึ่งนับว่าเป็นความโชคดีที่พนักงานอาคารไม่ได้มีการเปิดประตูเพื่อให้บุคคลต้องสงสัยทั้งสองคนขึ้นมาได้เหตุการณ์ที่ได้กล่าวมานะครับมีภาพบันทึกเป็นกล้องวงจรปิดซึ่งตั้งแต่บุคคลที่บุคคลเหล่านั้นเนี่ยขับรถยนต์เข้ามา ไปจนถึงตอนที่เขาเข้ามาติดต่อกับพนักงานเพื่อขอให้เปิดประตูมีอีกรูปหนึ่งนะครับผมและภรรยาไม่รู้จักกับชายในภาพทั้งสองคนแม้แต่น้อยและไม่มีทางที่จะยินยอมให้บุคคลที่ไม่รู้จักบุคคลแปลกหน้าขึ้นมายัางห้องพักของผมได้ในเวลาต่อมาถัด อีกแค่2วันหรือวันที่28พฤษภาคม2,564เวลาประมาณ12นาฬิกา56นาทีมีผู้ที่ติดต่อเข้ามายังโทรศัพท์ของภรรยาผมด้วยหมายเลข094-9413723แล้วถามว่าปลายสายที่พูดอยู่ใช่ภรรยาของผมหรือไม่เมื่อบอกว่าใช่สายดังกล่าวก็ตัดไป ทางผมและภรรยาของผมพยายามที่จะติดต่อหมายเลขดังกล่าวอีกหลายครั้งก็ปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อได้ซึ่งจากการสืบหาข้อมูลของผมผ่านทางแอปพลิเคชันที่ปกติแล้วเอาไว้ตรวจสอบว่าหมายเลขดังกล่าวเคยถูกบันทึกเอาไว้อย่างไรก็พบว่าเคยมีผู้บันทึกหมายเลขโทรศัพท์ดังกล่าวว่าพี่แมววักสวักนผมก็ไม่ทราบนะครับว่า คำว่าสวนเป็นความหมายที่เป็นตัวย่อ,อมาจากอะไรแต่ดูแล้วไม่น่าสบายใจเท่าไหร่หลังจากเกิดเหตุดังกล่าวนะครับผมได้เข้าร้องทุกข์ต่อสถานีตำรวจภูทรรัตนาทิเบตถึงความไม่ปลอดภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ซึ่งผมก็หวังว่าทางสอพอรัตนาทิเบตจะทำหน้าที่ของตัวเอง อย่างเต็มความสามารถอย่างไรก็ตามนะครับข้อมูลเชิงลึกที่มากไปกว่าที่ผมแสดงให้หลายท่านได้เห็นผมได้ทราบว่าหมายเลขดังกล่าวนะครับถูกจดทะเบียนโดยคนต่างชาติซึ่งอาจจะถูกใช้โดยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งของราชการตำรวจได้ส่วนทะเบียนรถเท่าที่ตรวจสอบก็มีความเป็นไปได้สูงว่าเป็นทะเบียนปลอมซึ่งข้อมูลเชิงลึกที่ผมได้ก็คือหมายเลขทะเบียนนี้ เป็นของรถอีกประเภทหนึ่งและข้อมูลที่ลึกไปกว่านั้นนะครับคือบุคคลที่อยู่เบื้องหลังกรณีนี้คือเจ้าหน้าที่รัฐที่มียศที่ใหญ่มากซึ่งอาจจะมีส่วนได้เสียกับการอภิปรายเรื่องตั๋วช้างซึ่งเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อวันที่19กุมภาพันธ์2564ที่ผ่านมา พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพครับความพยายามดังกล่าวไม่ใช่การสืบรชาชการลับไม่ใช่การทำหน้าที่ตามปกติวิสัยของเจ้าหน้าที่รัฐแต่เป็นความพยายามที่มุ่งหมายให้ผมเกิดความหวาดกลัวเพื่อให้ผมหวาดกลัวที่จะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะของการเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งที่ผ่านมาผมได้ทำหน้าที่ในการตรวจสอบรัฐบาลในการทำหน้าที่ของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างเต็มที่สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวผมผมคิดว่าไม่ได้เกิดขึ้นแค่ต่อตัวผมในความหมายของนายลังสิมันรวมเท่านั้น แต่ต่อไปนี้ในการทำหน้าที่ของพวกเราที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบที่ทำหน้าที่ในการเป็นสสที่ต้องพูดในเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนหากเกิดขึ้นแบบนี้ต่อไปเราอาจจะไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ก็ได้อย่างไรก็ตามครับผมขอให้ความเชื่อมั่นว่าผมจะยังคงทำหน้าที่ของผมอย่างเต็มที่ต่อไปถ้าพวกเขาต้องการให้ผมกลัว เขาจะไม่มีวันได้สิ่งนั้นแต่เขาจะได้รับการปฏิบัติหน้าที่ที่เข้มข้นขึ้นที่หนักมากขึ้นเพื่อให้การทําหน้าที่ของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมบูรณ์แบบและดีที่สุดคุ้มค่าต่อเงินภาษีของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยสิ่งที่เราทําไปทั้งหมดทั้งผมและพักเก้าไกลเรายืนยันว่าเราต้องการสร้างโลก ที่ดีกว่าเราอยากจะเห็นรัฐบาลที่ทำหน้าที่โดยใช้เงินภาษีของประชาชนอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพถ้าการทำหน้าที่นั้นเป็นการทำหน้าที่ที่ท้ายที่สุดจะนำมาซึ่งอันตรายต่อพวกเราผมก็เชื่อว่าประชาชนจะอยู่เคียงข้างพวกเราและไม่มีทางปล่อยให้พวกเราต้องโดดเดี่ยวเผชิญกับอันตราย ที่อาจจะมาจากรูปแบบที่เป็นทางการหรือไม่เป็นทางการก็ตามก็ยืนยันอีกครั้งนะครับว่าการทำหน้าที่ของผมจะยังดำเนินต่อไปและหนังสือเล่มนี้ซึ่งเป็นการรวมคำอภิปรายตั้งแต่ป่าลอยต่อจนถึงตัวช้างจะเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าในการทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพักเก้าวไกลจะยังคงมีประสิทธิภาพ คุ้มค่าต่อเงินภาษีประชาชนต่อไปก็ขอบคุณนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตให้สื่อมวลชนได้ถามเชิญเลยครับมีใครมีคำถามไหมครับจริงๆถ้าดูนะครับอันนี้จะเป็นรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ บนรถนะครับมีตราสัญ,ญลักษณ์บางอย่างผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นสัญ,ญลักษณ์ที่เป็นของหน่วยงานราชการหรือไม่นะครับถ้าเราไปดูรูปต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นรูปเต็มคันนะครับต่อไปนะครับนี่คือบุคคลต้องสง,สงสัยนะครับซึ่งมีสองคนคนแรกเนี่ยจะอยู่ดำๆตรงนี้ คนที่2จะอยู่ตรงนี้ถ้าพี่น้องประชาชนทางบ้านเห็นแล้วคุ้นหน้าคุ้นตาคับคล้ายนะครับก็สามารถที่จะส่งข้อมูลนะครับมาทางเฟซเ c e b o o k ของผมได้นะครับนี่ก็เป็นอีกบุคคลหน,นึ่งนะครับจะพบว่าบุคคลน,นี้นะครับใส่ใส่มาสนะครับมีหมวกนะครับอาจจะระบุได้ยากหน่อยนะครับ อันนี้อันนี้ข้ามไปเลยก็ได้ครับอันนี้เป็นตอนนั่งรออันนี้เป็นสิ่งที่อาจจะพอยืนยันได้ว่าบ,บริเวณนิ้วก้อยนะครับมีแหวนหนึ่งผมก็ดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับว่าเป็นแหวนอะไรนะครับส่วนด้านนี้นะครับผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าแอปพลิเคชันดังกล่าวเนี่ยมันจะระบุได้ร้อยเปอนไหมนะครับแต่นี่คือข้อมูลที่ผมได้มากที่สุด จากการใช้แอปพลิเคชันจากการค้นคว้าด้วยตัวเองว่าครั้งหนึ่งเคยมีการระบุบันทึกนะครับไว้ในโทรศัพท์ของเบอร์นี้ว่าเป็นพี่แมวสอนอใครรู้จักพี่แมวสอนอนะครับก็รบกวนช่วยส่งข้อความมาบอกผมหน่อยว่าเขาคือใครนะครับคือผมใช้เวลาสองสัปดาห์นะครับในการร้องทุกไปยังสถานีตำรวจแล้วนะครับแต่จนถึงวันนี้ผมยังไม่ได้รับความคืบหน้า อะไรเลยนะครับก็หวังว่าพื้นที่แห่งนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ที่ประชาชนนะครับจะช่วยนะครับในการตามหาบุคคลดังกล่าวนะครับมีเช่นนั้นเนี่ยในการทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบพวกเรานะครับกับผมเนี่ยมันไม่เท่าไหร่ผมมันก็เป็นหมูไม่กลัวน้ำร้อนอยู่แล้วนะครับแต่กับคนอื่นๆ ที่พยายามปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจะเป็นอย่างไรแล้วถ้าส,สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้แทนราษฎรที่เป็นของประชาชนยังตกอยู่ภายใต้ความหวาดกลัวแล้วประชาชนจะเหลืออะไรนะครับดังนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าในการถแถลงครั้งนี้มันอาจจะดูเป็นเหมือนเรื่องส่วนตัวแต่ผมเชื่อจริงๆว่าเรื่องส่วนตัวดังกล่าวนะครับที่จะฟังดูเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นผลมาจากการที่ทำหน้าการทําหน้าที่ ในฐานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ถ้าสื่อมวลชนไม่มีคําถามนะครับผมก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนมากนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ติดตามทางบ้านก็ฝากช่วยกันตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ หาซื้อได้นะครับหนังสืออันนี้รูปหมายนะครับใบแจ้งความไม่ใช่ไมายมใบแจ้งความติดติดว่าใช้หมายบ่อยนะครับเมื่อก่อนได้รับบ่บบอย้ <S <S 2> <S 2> อบไหมครับ Mm-hmm. <clears throat>